วิข้างหน้าเส้นชัยแล้วนี่พี่
ใช่ เส้นหน้าเส้นชัยแล้วแต่พี่อะ
ดูพี่เกด
<laughs> เก้าอี้เพียงอยู่ ว้า
เฮ้ย
ยเพียงอยู่เฮ้ยพี่ถึงเส้นชัยได้เลยทุกคนเย้
เอ้ยพี่รู้สึก
ในที่สุด เย้ ในที่สุดพวกเราก็ถึงเส้นชัยกันแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer โอเคค่ะตอนนี้นะคะเก๊ก็ใกล้จะถึงขุมทรัพย์อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าโอ้ my god มันคว่ำแล้วมันก็ทิ้งพี่ไปไกลมากรอฉันด้วยรอฉันด้วยมันไม่รอพี่เลยอะทุกคน
ให้สร้างที่นั่งพี่เกตเหรอ
นี่ไง
โอเค
สร้างไหม
ที่นั่งพี่เกดข้างบนเนี่ย
สวัสดีค่ะมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราสามคนก็จะมา เราจะมาเข้าถึงสมบัติให้ได้พวกเราจะต้องถึงสมบัติให้ได้ไม่ยอมอะไม่ยอมพวกเราโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้พี่ผมทำเสาให้พี่แล้วเนี่ยพี่เห็นเสาไหมพี่
อันนี้จะเป็น part สุดท้ายที่เราจะต้องไปถึงสมบัติ ให้ถึงที่สุด
เฮ้ย หนูจะวางที่นั่งให้พี่เกตแล้วก็จะครอบแบบ ครอบเลยอะเออนั่นแหละพี่
พี่ขึ้นไม่ได้พี่ขึ้นไม่
ขึ้นทำไมพี่
พี่ขึ้นไม่ได้
พี่นั่งพี่นั่ง
อ่ะพี่ผมทำทางให้แล้วพี่
พี่นั่ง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 พี่เห็นทางให้
โอ้ยขึ้นไม่ได้ ฮึบชึบโอเคพี่ขึ้นได้แล้ว
เออเดี๋ยวหนูวางด้านบนให้พี่ดีกว่า
โอเค
หนูวางที่นั่งด้านบนให้พี่แล้ว <laughs>
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอพี่เกตช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งนะคะเราจะใช้135โก <gasps> เหล็กค่ะ25 อัน โอ้
อะไรล่ะเนี่ย
ทุกคนพี่เกตได้เหล็ก25 อัน เสียงใครหายใจน่ะรุนแรงมากเกินไปแล้วนะ
ผมขอโทษครับ พี่เก๊ผมเอาวางตรงปลายกระดงให้นะพี่มันมีให้กดปุ่มเป็น
ได้ฮะ
อุ๊ย
เอ้ยรถใครอ่ะ
รถใครอ่ะ
พี่มีคนขี่รถมา
เรือ
อุ้ยหวัดดีไปด้วยกันเปล่า
เขาขี่รถได้นะพี่เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้
เขาไปไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่เอาหินไปวางใส่รถเขาไว้ เขาขยับไม่ได้เขาติดหินพี่
พี่
พี่ทำร้ายเขาอ่ะ
ทำร้าย
โอเคค่ะทุกคน นับถอยหลังกันเถอะมาพร้อม
พอไหมพี่ เขาจะไปกับเราไหมพี่เอ้าเขาหายไปแล้วพี่
3
2
1
1 let's go ทำไมไม่ขยับล่ะ ทำไมมันไม่ขยับ ทำไมมันไม่ขยับวะ
นิ่ง
ทำไม พี่กระโดดออกจากเรือไม่ได้ด้วย พี่กระโดดออกจากเรือไม่ได้พี่ติด
พี่
อันไหนมันจุ่ม
หนูกับพี่ปา
เนี่ย
อันที่
ต้องเคลียร์
มีสอง
ต่ำๆ
ยาว
อันเนี้ยมีสองสามอันเนี้ยเอาออกไปเลย
อ่ะ ของขีมหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ของเรา
อ้าว
ล้มไม่ได้
หนูก็ล้มไม่ได้ไอ้ที่จิ้มจิ้มอ่ะ
เราแต่ตอนนี้คือพี่ขึ้นไม่ได้แล้วล่ะ
เนี่ยพี่อันสุดท้ายอ่ะพี่วางแล้ว
วายวายวายกัน
เฮ้ยได้อยู่ได้ เอาที่เนี่ยพี่มันหายจิ้มพื้นแล้วเนี่ยไอ้ธงมันจิ้มพื้น
อ๋อเหรอไม่ใช่ธงเรา
เอาออกเอาออก
ธงธงธง
พี่หนูจะเข้าไปข้างในยังไงข้างในมันเป็นของหนูหมดเลยนะน่ะ ชีวิตทั้งชีวิตหนูมันอยู่ในนั้นนะพี่
<laughs> เออขยับได้สักที
เฮ้ยเฮ้ยเก็บความนะ
เมื่อกี้คนแตก
โอ้โหที่เหมือนมีอะไรมากองอยู่ที่เสาเรา เหมือนขยะพี่มันที่มันแม่เหล็กดูดอะพี่
อย่าใช้คำว่าขยะดิ เราต้องใช้คำ
เฮ้ย
อ๋อ
ว่า
อย่างน้อยมันก็เป็นเกราะป้องกันให้เรานะพี่
พี่ว่าเราสร้างเรือผิดด้านเราต้องสร้างแบบหันหลังอะเพราะพอออกมาปุ๊บแม่งหมุนตลอดเลยเนี่ยพี่หันหลังอีกแล้ว
พี่ผมว่านะมันต้องมีลมสักช็อตหนึ่งที่ชนหินนะพี่
เฮ้ยแต่ตอนล้มอะล้มอะดีพอล้มปุ๊บพี่ไปไกลมากเลยจริงๆ จริงๆให้มันล้มอะดีจริงๆพอล้มแล้วดี
นั่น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  นั่นนั่นนั่น
มันเคยพี่หนูจะบอกว่าหนูเคยเล่นแบบเนี้ยแล้วเคยมีบางครั้งหนึ่งคือหนูเดินบนน้ำ
เนี่ยแล้วล้ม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 ล้มล้มยัง
อุ้ย
ล้มล้มล้มยัง
ยังพี่เศษขยะ
แรกๆอย่าให้ล้มเลยพี่เอาหลังๆดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
เอาหลังๆก่อน
โอเคโอเค
อุ้ยมีเศษขยะยังช่วยชีวิตเราอยู่
ผมอยู่ คือผมอยากรู้ว่าผมอยู่ไหนตอนเนี้ย อ๋อเจอแล้ว
พี่ปาล์ม
ผมอยู่ไหนตอนเนี้ย
พี่ปาล์มไม่เท่าไหร่พี่ต้องหาน้องดีกว่า หนูอยู่ไหนวะ <laughs>
เดี๋ยวพี่เกตอยู่ไหนนะ
พี่เกดอยู่
สงสัยพี่เกตไม่อยู่ในเรือนี้หรอกมั้ง
พี่นั่งอยู่บนเรือคนเดียวตอนเนี้ย
บอกเลยการอุดตัวเอง
เฮ้ยล้มแล้วล้ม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 
บอกเลยการอุดตัวเองในครั้งนี้น่ากลัวมาก
อ๋อพี่เหมือนรถยกหน้า
โอ้ล้มล้มแล้ว
โอ้แล้วตูดลงด้วย
ดีดีพี่รอดพี่อยู่บนหัว
พี่แล้วหนูกับพี่ปาล์มอะหนูก็อยู่กับหนูไม่ใช่หนูกับพี่ปาล์ม
หนูอยู่ไหนหนูอยู่ตูดเลยเหรอลูก
หนูอยู่ท้ายเลยพี่เพราะว่าหนูวางพื้นหนูอยู่ตรงพื้นเลยอะ
ก็เนี่ยเจอเข็มแล้ว
หนูก็รีบกระโดดมาบนหัวพี่วางเก้าอี้เอาไว้บนหัวเยอะอยู่
หนูก็โดดออกไปหนูน่าจะกระเด็นออกไปเลยอะพี่
มันเหมือนก้อนพลังที่กำลังปล่อยพลังไป
เฮ้ยทำไมพื้นมันค่อยๆหายไปแล้วอะเหมือนอุกกาบาตหล่นชนจะไปชนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
รอบนี้
เฮ้ยพี่แต่ข้างหน้าเราโชคดีนะที่มี
โล่งมากเลยใช่
อะไรเศษเหล็กนำอ่ะ ดูดิ ผมวางเศษเหล็กข้างหน้าเราไว้มันก็เลยไปก่อน
อ๋อเออเออดีดีดี
พี่ดีพี่
เนี่ยเห็นปะข้างหน้าเป็นเศษเหล็กทั้งนั้นเลย
เฮ้ยแล้วเรารอดเราไม่ชนหินอะไรเลยมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่เราตอนนี้เราจะตายเพราะน้ำตก
มันตกไปเมื่อไหร่พี่
อ๋อน้ำตกเหรอ
มั้ง
มันเป็นแค่แบ็ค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 กาวแบ็ค
เอ้
แบ็ค
กาว
ยดูดิเราไม่เจออะไรเท่าไหร่
ระเบิด พี่อะไรกลมๆแดงๆตรงน้ำนั่น
ไหนอะ
ระเบิดเปล่า
ดำๆแดง
แล้วระเบิด
ๆมันคือระเบิดโอ้ยแม่ง
ไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ระเบิดมันคือ
น้ำพุ
น้ำพุน้ำพุหู
ผมอยากรู้นี่คือโดนเลยใช่ไหม
มันเป็นด่านใหม่ที่เราแบบนะคะมันจะมีด่านใหม่ๆมาเรื่อยๆอ่ะซึ่งมันโอเคมากมันสนุกดีมากเลยทุกคน
มันไม่คุ้นเคยแล้วก็สนุกนะ
ผมเริ่มเห็นหัวพี่แล้ว
อุ้ยขอโทษค่ะกดอะไรไม่รู้
จะบอกเลยรอบนี้เราต้องไปด้วยเรือตัวเองแล้วพี่
มา อุ้ย เรือใครอ่ะ
อุ๊ยเรือ เรือเก่าเราเปล่า
เพื่อนเพื่อน
เอาเรือเพื่อน
นี่ของเพื่อนพี่ของเพื่อน
เพื่อนเพื่อนสวัสดีปลาหมึก
พี่
ปลาหมึก
เฮ้ยเพื่อนบังคับได้นี่พี่อันนี้เพื่อนเดินเอานั่นน่ะ
เอาเหรอ
ใช่พี่มาพี่
ใช่พี่หนูเคยบั๊กแบบนั้นพี่
เอาเหรอ
แล้วก็เดินไปถึงเส้นชัยเลยใช่
โอ
มันเป็น อันนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันคือบั๊กพี่
้ อ๋ออันนี้คือเพื่อนเดินเหรอ
ใช่พี่อันนี้เดิน
อ๋อเหรอ
ชนเลยพี่ชนเลยยิงมาอุ้ยลาวา
วาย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 ลาวาลาวาเพื่อนเพื่อนไปด้วยกันไปเพื่อนไปด้วยกัน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันยิงเราป่ะเนี่ยเพื่อนมีเฮ้ยพี่จะตายแล้วอ่ะพี่ว่า
เพื่อนชนระเบิดให้เราพี่เอาเพื่อนยิง
เพื่อนจะชนฉันทำไมเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่เราดันเพื่อนไปก่อนแล้วเราจะได้โดนไปที่หลัง
อ๋อเออเออโอเคโอเคดีดีเออว่ะเออดี
มันป้องกันพี่เกดได้ส่วนหนึ่งเลยนะพี่นุ้ย
เออดีดูดีเออดีอ่ะเอาไม่เพื่อนไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งจากกัน no
เพื่อนไม่ยอม
เพื่อนบอกพยายามเดินให้ทันอยู่
อ๋อเพื่อนเดินอยู่
พยายาม
อุ้ยข้างหน้าเป็นสีแล้วพี่ข้างหน้า
เหรอ อ๋อเออว่ะเพื่อนเดินอยู่อ่ะเพื่อนบอกฉันกำลังเดินทันเธออยู่นะรอฉันก่อนนะฉันกำลังจะทันเธอแล้ว
อุ้ย อุ้ยพี่ขาดเลยอ่ะ
สี
ฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยโอ้โหโดนสีแล้วแรงมากพี่
อุ้ย สีรุนแรงมาก
จริงเหรอ
เอาขิมพี่ขิมเป็นสีฟ้าแล้วขิมหลุดเก้าอี้แล้วน่ะ
เออขิมหาที่นั่งให้ได้
ขิมพี่ลองดูตรงท้าย ขิมเกาะไว้ขิม
ถ้าหนูออกนี่หนูเด้งออกเลยนะพี่
กระเด้ง
ขิมตัวขิมเป็นสีฟ้า
อุ้ย
ถ้าหนูออกนี่หนูเด้งออกเลยนะพี่
เออหนูห้ามขยับหนูห้ามเฮ้ยพี่แตกแยกพี่แตกแยกออกมาจากทุกคน
พี่หลุดออกแล้ว
พี่ลาก่อนนะ
พี่หลุดออกไปแล้ว
ขอลาก่อน
ขยะเฮ้ยขยะ
พี่บอกเลยว่าพี่ขอลาก่อน
ด่านขยะ
ไม่ใช่ขยะลูกพี่พูดเลยอีสีเหลืองอะระเบิด
ด่านเนี่ยด่านขยะแต่ข้างหน้าระเบิด
อีสีเหลืองอะมันระเบิดได้มันระเบิดได้อู้พี่ไปแล้วทุกคนทุกคนพี่ลาก่อนพี่ขอเซกว้าเกือบ
พี่ป๊อปหนูยังรอดหนูยังรอดยังรอด
เฮ้ยทุกคนใกล้แล้วว่ะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอีกประมาณ 50 ด่านอีก50ด่าน
หนูยังรอด ใครก็ได้ช่วยมาดูหนูหน่อยหนูยังรอดยังรอด
ขิมเป็นอะไร
พี่เห็นคิมแล้วพี่
ยังดุกดิกอยู่เลย เฮ้ยด่านนี้ที่พี่เกตมานี่นะเฮ้ยด่านสุด
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่สุดท้าย
ยังไม่สุดยังไม่สุดแต่พี่อะสุดแล้วตอนนี้พี่สุดแล้วจริงๆพี่
ข้างหน้า
เหมือนพี่บางพี่เหมือนพี่แอบผมอยู่อะพี่อุ้ยผมโดนหมดเลยแต่พี่เกตไม่โดนน่ะ
พูด โอ้ยพี่โดนระเบิดคิมเด้า
ขิม
ลาก่อนคิม
No no
เฮ้ยทันว่ะคิมทันเฮ้ยทันเฮ้ยคิมทันคิม
ไม่ทำไมขิมเริ่มไม่ลดอ่ะ ไม่ขิมเริ่มไม่ลด
เฮ้ยคิมเลือดไม่ลด ลาก่อน
โดนยิงขิมเดินน้ำเริ่มไม่ลดแต่โดนป้อมยิงตาย
โอ้ป้าพี่จะรอดไหมเนี่ย
เนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ
โอ้โห
my god แสงเลเซอร์เหรอพี่ไปแล้วปาล์มลาก่อน
เราว่า พี่รอผมด้วย
พี่ไปแล้วพี่ไปก่อนแล้วพี่ไม่อยู่ด้วย
ขนาดนี้เลยเหรอ
ว้าย โอ้ไม่มันน่ากลัวจังอะ
พี่ติดซอกตรงนั้น
ปาล์มระวัง ทำไมเราไม่ไปด้วยกันทำไมเธอต้องแยกร่างออกไป อยู่ด้วยกันกับพี่ก็ไม่ได้เหรอ
อะไรคือ อะไรคือตัวนวลนา
ผมว่าผมมันต้องพูดมากกว่าหรือเปล่าพี่
ปาล์ม
พี่หลุดไป
พี่หลุดออกมาแล้ว พี่ไม่มีหัวแล้วช่วยพี่ด้วย พี่ว่าพี่ไม่รอดแน่เลยปาล์มพี่เหลือแค่นี้ทั้งชีวิตและจิตใจ
พี่ดูผมดิ
เธอยัง
ยังไม่เห็นตัวผมเลย
เหลืออยู่เยอะอะเธอไปถึงเส้นชัยให้พี่หน่อยนะ
อุ้ยพี่ผมเปิดปิดประตูได้ อุ้ยข้างหน้าเส้นชัยแล้วนี่พี่
ใช่ ข้างหน้าเส้นชัยแล้วแต่พี่อะ
ดูพี่เกณฑ์
เก้าอี้เพียงอยู่
เฮ้
ว้ายเพียงอยู่เฮ้ยไปถึงเส้นชัยได้เลยทุกคนเย้ในที่สุดเย้โอ้
ยพี่
ในที่สุดพวกเราก็ถึงเส้นชัยกันแล้ว
แล้วดูขิมนะฮะตัดภาพไปที่ขิม
ว้าว เราต้องตัดภาพไปที่ขิมแล้วก็บอกว่า
เรือโง่
โหยหาความรักความเมตตา
โอ้พี่ผมยังไม่เห็นตัวผมหลุดออกมาเลยน่ะ
หนูบอกเลยเรือโง่ๆหนูก็มีประโยชน์พี่
ปาล์ม พี่ขอถามปาล์มนิดนึงแล้วปาล์มจะกระโดดไปเอา
พี่ผมจะออกยังไงเนี่ยผมยังติดอยู่
เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ไปได้แล้วเย้ สมบัติ
มันรีให้โอ้โหผมออกไม่ได้พอดีเลยไอ้
ทำไมตายเหรอ
เรือ
อย่าบอกนะว่า
พี่ผมกระเด้งพี่ผมมาแล้วเราด้วย
เย้
อ้าวพี่หายไปเลยก่อน
มีคนจะขอร่วมทีมกับเราอ่ะ โอเคเราให้เขาร่วมทีมกับเราก่อนอ่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ 100 ครับ
เรือโง่ๆหนูก็มีประโยชน์นะพี่
ทุกคนอันนี้เป็น ภารกิจสุดท้ายนะคะของคลิปนี้คือต่างคนต่างสร้าง กลมๆครอบตัวเองแบบโง่ๆเลย
ได้พี่
ยังไงฝากปาล์มทำพื้นให้พี่ก่อนพื้นเล็กๆแบบสี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอะ
หนูบอกเลย
งั้นอันนี้ของผมแล้วกันนะ
อาฮาเรือนโง่ๆหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูทำไอ้นี่ให้พี่หน่อยทำที่ตั้งอะที่ตั้งสูงๆอะ
พี่ตั้งสูงสูง เสากระโดงเรือเหรอพี่
เออเสากระโดงเรือเออ
แต่ของมันไปหมดกับอันเดิมแล้วผมไม่น่าโหลด save มาเลยอะ หมดแล้วอะ ไอ้ก้อนนี้ที่ผมสร้างไว้นี่พี่
แล้วพี่เกจะขึ้นไปยังไง
แล้วพี่จะขึ้น
เอ้ยมีคนเสกรถขึ้นมาอีกแล้วอ่ะพี่
อุ้ย โอ้ยนี่เขาพวกเดียวกับเรานี่
อ๋อที่มาฆ่าเรานี่
ใช่ใช่เขามาขอเขาอยู่ร่วมทีมไง
นี่ไงพี่เราขึ้นรถกับเขาได้ไหมอ่ะ
ไหนอะ
ผมอยากขึ้นเขาไม่ได้เขาไม่ได้
ขึ้นทางไหนอะ เอ้ยได้ว่ะได้พี่ได้แล้วได้แล้ว คิมมาคิมมา
พี่ทำได้ยังไง
คิมมาเร็ว
อุ้ย อุ้ย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูแล้วเขาปิดประตูแล้วเย้ นี่คืออะไรอะสลามเหรอ
แล้วหนูจะไปยังไง
โอ้พี่ได้มาเหมือนผมเลยอ่ะ ผมวางด้วย
แล้วเขาขับได้ไหมอะ
ไปเลยไหม หรือว่าต้องเริ่มก่อนหรือเปล่า
อ๋อ <laughs>
ขับได้ปะเนี่ย
ขับได้ปะเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
ทำไมเขาตัว
อยู่ข้างหน้าที่
เฮ้ยเขาขับได้หูเร็วมากอ้าว
อู้อู้อ้าว
โอ้ไม่ฟัง
ไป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 ข้างนอกไป
พี่ผมอยากได้แบบนี้อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คิมคิม
เคียบ
คิม ทุกคนทำไมคิมเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
หนูไม่ได้นั่ง
ไม่ทำ
หนูไม่ได้นั่งอะพี่
คิม ทำไมหนูไม่เสกเก้าอี้ตัวเอง
หนูเสกไม่ทันแล้ว
ไม่รถที่อย่างนี้อ่ะ
คิมทำไม
ขี่ทะลุออกไปแล้ว
เอ้ยเข้ามาอีกแล้วคิมเข้ามาแล้ว
ขี่จะออกไปสู่โลกภายนอกใช่ไหม
โอ้ยหา มากเลย เอาคิมตาย
เอา
ขี่ วิพี่เพื่อเราสร้างลูกโป่ง
หนูไม่น่ากระโดดเลยไม่เป็นไร
เออ
สู้ๆพี่หนูเชื่อว่าพี่ทำได้
เออเออ
นี่พี่เราใช้สามารถใช้
เออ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 ลากันไปด้วยตรงนี้เลยแล้วกันนะคะโอเคยังไงวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะในที่สุดเราก็ถึงฝั่งฝันแล้วนะคะเราถึงเกาะสมบัติเรียบร้อยแล้วเย้
ปืนใหญ่
โอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเรามาดูว่าอันนี้เราจะถึงหรือเปล่า
แต่รถมันตั้งอะพี่ถ้าเกิดมันไม่ตั้งแบบนี้เราขี่ทะเลนมั่วแล้วเนี่ย
ตัดภาพมาที่ตัดภาพมาที่
นั่นนะดิจะถึงไหมอะ
ตัดภาพมาที่หนูรอบที่แล้วพวกถึงกันแล้วตัดภาพมาที่หนู
ตายอีกแล้ว ถ้าเกิดรอบนี้เรารอดนี่ขี่โชคร้ายอีกรอบหนึ่งเลยเนี่ย
ตายอีกแล้ว
เออเอ้ยแล้วเขาเอาไอ้นี่นะ เขายิงเขาใช้ระเบิดอะ
ปืนใหญ่เราสามารถยิงได้เราคลิกที่ปืนนะพี่
เมื่อกี้หนูเหมือนว่าหนูกดอะไรหนูกดตรงข้างหลังล้อเขาแล้วหนูก็เด้ง
เราก็ยิงได้เหรอ
ได้พี่
อ๋อเออจริงด้วย
ถ้าเราคลิกแล้วเมาส์เราก็จะกลายเป็นอะไรลูกปืน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ เออเก๋ <coughs> แต่มีคนคลิกไปแล้วพี่ก็เลย
เมื่อกี้หนูเหมือนไปคลิกอะไรมั่วแล้วหนูก็เด้งออกจาก รถมาเลยอะ
นี่ผมยิง
โอเคเดี๋ยวพี่ยิงมั่ง
ผมไม่รู้ว่ามีมันหมดหรือ
โอ้โห
อุ้ย โอ้ โอ้ขอให้มันตั้งเอ้ยล้อหายไปข้างแล้วพี่
ไม่น่าขับได้แล้วล่ะเงี้ย
เฮ้ยพี่ปืนใหญ่เหลืออันเดียวแล้วปืนใหญ่หลุดไป
ไอ้หลุดไปแล้ว
นี่ประตู
ฮะ
อุ้ยผมเปิดประตูเฉยเลยอีกครั้ง
เปิดประตูเฉยเลยปิดก่อน เอ้า
ยิง
ใครเปิดประตู
ไม่ใช่ผมนะ
ปิดก่อน
<laughs>
<laughs> จะรอดไหมเนี่ยโอ้ย ชีวิตคนเรา
พี่โทรซูมเข้าตัวเองแล้วไปดูนั่งอะพี่เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยพี่ถ้าเราซูมเข้าไป
เออว่ะ
สวัสดีครับ เราไม่ต้องกลัวอะไรเลย
<laughs> นี่เราเหมือน <laughs> เออว่ะจริงด้วย เออ
เหมือนเรากำลังนั่งรถอยู่
เหมือนเรามาทัวร์โอ้โหเหมือนเรามาทัวร์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำไมต้องเป็น
รถโคตรแน่นหนาพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูพอหนูตายปุ๊บทุกคนจะโชคดี
ใช่ใช่รถแน่นหนามาก
รถอย่างอืดเลยพี่มันเป็นบล็อกเหล็กอะ
เออ
ข้างหน้ามีก้อนหินเล็กไม่ได้
แน
อืม่อ้าวไม่โดน
แน่เอาไม่พัง
<laughs> ไม่โดน
<laughs> เปล่ายิงโคตรแน่น โอ้โห ลาวา
เราซูมเข้าตัวเองดีกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
โอ้ไม่น่ากลัวเลยหน้าแดงแป๊ดเลย
เรากำลังจะลงนรกไงพี่
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ ซีว่าอีกไกลไหมอุ้ยไกลมากเลยอะ
อุ้ยข้างหน้า
เออเฮือตายเลย
พี่เพื่อนกับผมยืนอยู่
<laughs>
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย